อาหารทะเลจะปนเปื้อนรังสีจากน้ำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือไม่ หลังจากญี่ปุ่นปล่อยน้ำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ ลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิก เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็สร้างความวิตกกังวลเรื่องอาหารทะเลปนเปื้อนรังสี แม้จะผ่านการบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อย และญี่ปุ่นได้ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนาน 2 ปี แต่ยังคงสร้างความกังวลให้กับชาวญี่ปุ่นเองและประเทศใกล้เคียงน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีส่วนใหญ่ถูกกรองออกไปแล้ว ยกเว้นสารคาร์บอน 14 และทริเทียม ที่แยกออกจากน้ำได้ยากมาก แต่ญี่ปุ่นยืนยันอยู่ในระดับที่ปลอดภัยตามมาตรฐาน ซึ่งการทยอยปล่อยน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีนี้ ในรอบแรกเริ่มปล่อยในปริมาณ 7,800 ตัน ในระยะเวลา 17 วัน จากปริมาณน้ำที่ปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีในถังกักเก็บมากกว่า 1.3 ล้านตัน ลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิก คาดจะใช้เวลาประมาณ 30 ปี ประเทศไทยตรวจสอบเข้มงวดอาหารทะเลนำเข้าจากญี่ปุ่น ทางสมาคมนิวเคลียร์แห่งประเทศไทยออกมาระบุว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากที่กัมมันตภาพรังสีจะส่งผลกระทบต่อชายฝั่งทะเลของไทย แต่การตรวจสอบอาหารทะเลจากชายฝั่งของไทยยังคงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และจะต้องตรวจสอบอาหารทะเลนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เป็นการประกันความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคไทยด้านประเทศจีน รัฐบาลจีนประกาศห้ามนำเข้าอาหารทะเลจาก 10 จังหวัดในประเทศญี่ปุ่น รวมถึงฟุกุชิมะ และกรุงโตเกียว แต่อนุญาตให้นำเข้าอาหารทะเลจากจังหวัดอื่นๆได้ แต่ต้องผ่านการทดสอบกัมมันตภาพรังสี ขณะที่ชาวเกาหลีใต้ ส่วนหนึ่งได้ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย และผู้คนมีการกักเก็บตุนอาหารทะเล สาหร่ายทะเล และเกลือไว้ล่วงหน้าที่ผ่านมารัฐบาลฮ่องกงไม่รับประกันการปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีต่อระบบนิเวศในทะเลและความปลอดภัยในอาหารทะเล เพราะเกรงจะมีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว โดยระงับอาหารทะเลจาก 10 จังหวัดในประเทศญี่ปุ่น เพราะอาหารที่เข้าสู่ร่างกายอาจมีสิ่งแปลกปลอมหรือสารเคมีอันตรายต่างๆเจือปนอยู่ ซึ่งเป็นต้นเหตุสารพิษตกค้างในร่างกายนำไปสู่ปัญหาสุขภาพตามมาวิธีที่ดีที่สุดก็คือเลือกซื้ออาหารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และการเสริมสร้างการทำงานให้อวัยวะภายใน โดยเฉพาะตับและไต เพื่อสามารถขจัดสารพิษได้ดีขึ้น สำหรับการดูแลสุขภาพ การแพทย์จีนเน้นการดูแลรากฐานใหญ่คือไตและตับ เพื่อเสริมสร้างฟื้นฟูสุขภาพเชิงบูรณาการ ตามหลักทฤษฎีที่มีมานานนับพันปี เพื่อบำรุงไต บำรุงตับ บำบัดสารพัดโรคการแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณมีสุขภาพสมดุลแข็งแรงได้ทุกวัน ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399